ดีค่ะ มา มา มากินข้าว ข้าวงายต่อข้าวเที่ยงนำกันนั่นล่ะ เนี่ย มีส้มปลาน้อย ส้มปลาจ่อมบ้านเฮาแม่มึงดู รถเขามาขาย มีลาบไก่ ลาบไก่ ต้มน้ำ ต้มไส้ตันจ้า แต่ยายเอาแห้ง ต้มเอง เฮ็ดเอง ไส้ตัน ไส้ตัน ยายบ่กินน้ำ ยายสิกินกับตำส้ม ยายมีตำส้ม ไส้ตันจ้า ต้มไส้ตัน มีตำส้ม กินบ่เบื่อคือตำส้มนี่แหละเนาะ <laughs> กินบ่เบื่อก็คือตำส้มนี่แหละ นี่ มีข้าวปุ้นพร้อมจ้ะ ล้างมือดีแล้ว ลุยมือเลย ลุยมือเลยจ้ะ ใส่ไมค์ได้ไมค์ดังบ่น้อ ข้าวปุ้นอยู่จ้ะ ทันสมัยหลาย สำบายหลาย ข้าวปุ้นตำส้ม ขาดบ่ได้ก็คือไอ้ตำส้มจ้ะ กินในก็บ่เบื่อ ผักซื้อต่างหากจ้ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งอัน เขาเอิ้นหยัง ผักบุ้งไอ้น้ำคลองบ้านเฮาแหม ผักบุ้งอันยอดน้ำแหม มึงดู นี่ ซื้อต่างหาก ส้มปลาน้อย ซื้อนำรถปลาส้มจ้ะ ส้มปลาน้อย กินกับข้าวเหนียวเฮา <laughs> จุใจคัก ก็สิกินหยังก่อนบัดนี้ พุ่นน่ะ ทั้งข้าวปุ้น ทั้งต้มไอ้ไส้ตัน ต้มไส้ตันให้ ไอ้ต้มเปื่อยๆ แล้วก็เอามา ไอ้ตักเอา บ่เอาน้ำไหมจ้ะ เฮ็ดแบบกินแห้ง ส้มปลาน้อยพริกสด ส้มปลาจ่อม ส้มปลาจ่อม คุยส้มปลาจ่อมข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย ส้มปลาจ่อมน้อยบักพริกสดจ้ะ เนื้อเปื่อยดีจ้ะ ต้มไส้ตัน แต่ยายบ่เอาน้ำ ต้มยำไส้ตันละ แต่ยายตักเอาแต่น้ำแล้วมาปรุงเป็นต้มยำไส้ตัน ต้มยำไส้ตันแห้งจ้ะ อาหารลาวๆ บ้านเฮา ส้มปลาจ่อมแซ่บแซ่บ ตำส้มปูปลาร้า ตำลาวๆ บ้านเฮาแซ่บๆ เลยนะ ผักบุ้งอันนี้กับไอ้นั่นก่อน กับผักกระถินหน่อยใช่ไหม 10 บาท โอ้ย ทานกินหลาย ส้มปูปลาร้า ลาบไก่ <laughs> นี่ต้มไอ้ไส้ตันจ้า เฮ็ดเอง อันนี้ลาบไก่ซื้อ ตำส้มซื้อ ส้มปลาจ่อมซื้อ อันนี้ก็ซื้อกันแต่มาต้ม มาทำ มาเฮ็ดเองไหมจ้ะ ตำส้มแซ่บแซ่บ ส้มปลาจ่อม 40 บาทเพราะกินหลาย ตำส้ม ปูปลาร้า ใส่ตัน ผักกาดเป็นหินดีดีไหม ผักกาดหิน กินแทนนะก่อนกินแทนไอ้ ซาบิอิหยังอะนะ มันหินดี ข้าวสิแห้ง อากาศลมว่อยๆไหมจ๊ะ ข้าวแห้ง ผักกาดเป็นหินขึ้นดังกิ๊ดเลย สมปะน้อยคุยเอายุบเอา ผักบุ้งบ้านเฮาหนูทางกินหลายจุใจ ยังกะขาดตำส้มบ่ได้ล่ะ ต้องมีตำกุ้ยกับตำส้ม ใส่ตันเปื่อยดีดี อยู่พุ่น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 ไปหาอยู่พุ่นแปะไว้พุ่นละบ่ได้มันทั้งพี่ หลานถามหาไอ้ มีดผ่าบักพร้าว <laughs> ผักบุ้งก็กรอบกรอบ อยู่ทางแก่ไรแนวกินบ้านเฮาจ้ะ เนาะ ต้มไส้ตัน อากาศไหม กินดีดี แทนซับบีได้ หามันได้ลิ้นชักละ มีโตอยู่หั่นล่ะ อยู่หั่นล่ะ หานั่งลิ้นชัก แปะเมียนอยู่มาเช้าเด้อ ถามหามีดผ่าเผา ข้าวปุ้นเส้นเหนียวดีดี ส้มปลาจ่อมที่มาขายกับปลาส้มรสมาขายกับปลาส้มไหมจ้ะแซ่บแซ่บ ผักกาดอันนี้ไหมผักกาดหน่อยผักกาดหินนะไหม ต้มส้มปูปลาร้า ลาบไก่ ต้มอันยำไอ้แห้งใส่ตัน ส้มปลาจ่อม ข้าวปุ้น ชื่นใจแล้วค่ะ ผักบุ้ง มันเกิดนำคลองน้ำไหมจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นมาขายให้ ขาปัว ส้มปลาจ่อม พริกกับส้มปลาจ่อมเด้อ อย่าฟ้าวมา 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 เพิ่นถ่ายคลิปอยู่ โอ้ เพิ่นจะฟ้าวมาใกล้เนาะ อ่ะ คำสุดท้ายละ ส้มปลาน้อยก็แซ่บแซ่บเนาะ ดองปู พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า แนวกินเฮาก็เหลือ ต้มยำใส่หมูตัน แต่แห้ง ยายปรุงแห้ง ลาบไก่ ตำส้มปูปลาร้า ข้าวปุ้น พุ้นน่ะ ผักบุ้งบ้านเฮาแหม อันนี้มันเกิดในคลองแหม เกิดธรรมชาติแหม ส้มปลาน้อย ข้าวเหนียว พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เอาสิกิน สิปิดคลิป ยังเสียดายกินเนาะ จริงๆ ก็คือดับ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า